สายแล้วสายแล้ว แม่สายแล้ว แม่แม่
โอ๊ยแกจะเสียงดังทำไมเนี่ยแล้ววิ่งลงบันไดมาแบบเนี้ยเดี๋ยวก็ตกลงมาคอหักตายหรอก
ก็มันสายแล้วอะแม่ทำไมแม่ถึงไม่ปลุกหนูล่ะ
แกอย่ามาพูดมากนะรีบๆกินข้าวได้ละเดี๋ยวจะไปส่งที่โรงเรียน เร็วๆ ลูกแม่สวยจังเลยวันนี้ตั้งใจเรียนนะจ๊ะ
พี่เข็ม ขอเงินหน่อยสิ
แกจะเอาเงินไปทำอะไรเงินของแกก็มี
ก็มันไม่พออ่ะ นะขอหน่อย อะไร
แกต้องบอกฉันมาก่อนว่าแกจะเอาเงินไปทำอะไร
ก็ จะเอาไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะเงินไม่พอใช้อ่ะ โอ้ย100เดียวเองเหรอ ขออีกได้ไหมอ่ะ เร็วมันจะเลยเวลานัดแล้ว
พีทนั่นมันเงินเก็บพี่นะ
อย่าบ่นได้ปะแม่ก็ให้ทุกวันน่ะพี่ก็เก็บเองสิ
จะกลับกี่โมงฉันต้องรอแกนะ พีท
ไปไหนมา ทำไมกลับมาดึกดื่นป่านนี้
คือพีท
หนูอ่านหนังสือรอพี่เข็มที่โรงเรียนค่ะ
รอ เข็มทำไม
พี่เข็มบอกให้หนูรอ พี่เข็มจะไปเที่ยวค่ะ
จริงเหรอเข็ม ทำไมแกปล่อยให้น้องอยู่คนเดียว
แม่ไม่จริงนะ
ถ้าไม่จริงแล้วน้องมันจะพูดออกมาได้ยังไงแกมาเนี่ยเดี๋ยวนี้เลยนะแม่ ทำไมแกทำตัวแบบนี้ฮะถ้าน้องมันเป็นอะไรขึ้นมาแล้วจะทำยังไงฮะ
แม่ แม่อย่าตีพี่เข็มเลยนะหนูไม่ได้เป็นอะไร
เห็นไหมแกทำขนาดนี้แล้วอะน้องมันยังปกป้องแกเลย ถ้ามีครั้งหน้านะเข็มฉันเอาแกตายแน่ มาพีท
พี่เข็ม หนูขอโทษนะหนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ขอโทษเหรอแล้วทำไมแกไม่พูดความจริงล่ะ
ก็หนูกลัวโดนแม่ดุอ่ะ
ต้องให้ฉันโดนดุแทนตลอดเหรอ
ก็พี่เป็นพี่อ่ะพี่ก็ต้องปกป้องน้องสิ อีกอย่าง หนูก็ไม่คิดว่าแม่จะโกรธขนาดนั้นน่ะ
ก็หัดคิดเองบ้างสิ ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ โตแล้วนะพีท จะให้พี่มารับผิดแทนตลอดไม่ได้หรอก
หนูขอโทษนะ พี่เข็มยกโทษให้หนูนะ หนูจะไม่ทำอีกแล้วก็ได้อะนะ
อืม ก็ได้
พี่เจ็บใช่ไหม เดี๋ยวหนูทายาให้นะ ยาอยู่ไหนหรอ
อยู่บนหัวเตียงนู่น
เข็มเรื่องสอบหมอเป็นยังไงบ้าง สอบติดหรือยัง
รอประกาศผลค่ะแม่
ก็ดีละแม่จะรอฟังข่าวดีนะ แล้วก็อย่าลืมช่วยพีทมันติวหนังสือด้วยล่ะใกล้จะสอบปลายภาคละ
ได้ค่ะแม่ แม่คะ หนูอิ่มแล้ว ขอตัวไปอ่านหนังสือก่อนนะคะ
อิ่มแล้วเหรอ แกเพิ่งกินไป2 คำเองนะ เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักรักสุขภาพตัวเองบ้าง
ถึงหนูหิว หนูก็คงกินต่อไม่ได้แล้วค่ะ แม่คงลืมไปแล้วสินะ ว่าหนูแพ้กุ้ง
พี่เข็ม ไปเป็นเพื่อนหนูหน่อยสิ
จะไปไหนอ่ะ นี่ก็เย็นมากแล้วนะ
หนูอยากไปอ่านหนังสือที่อื่นอะ ไปด้วยกันไหม
อืม ก็ได้ แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ
ไปเดี๋ยวเลี้ยงน้ำ
อ้าวมาแล้วเหรอ
พีท แกพาพี่มาที่ไหนเนี่ย หรือว่าจะพาพี่ไปอ่านหนังสือไง
ก็พามาเปิดโลกไง พี่โน่คะ หนูคิดถึงพี่จังเลย
พี่ก็คิดถึงเราเหมือนกัน
พีท แกทำอะไรของแกเนี่ย แล้วที่นี่ก็ไม่ใช่ที่ของเราด้วยนะ อายุก็ไม่ถึง ตำรวจจับขึ้นมาจะทำยังไง
ไม่โดนจับหรอก แฟนหนูอะเส้นใหญ่จะตาย
ใช่ครับผมเนี่ยเป็นถึงลูกสสแถวเนี้ยไม่มีใครกล้าทำอะไรผมหรอก
พีท กลับบ้านเดี๋ยวนี้ ฉันไม่ยอมให้แกคบกับคนแบบนี้หรอก
กูไม่ให้มึงไปไหนอย่างนั้นอ่ะจนกว่ากูจะแน่ใจว่ามึงจะไม่เอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจ
ทำไม ฉันจะแจ้งตำรวจแกโดนแน่
ถ้ามึงแจ้งตำรวจกูเอามึงตายแน่
ทำไมมึงจะทำอะไรพี่กู
นี่มึงกล้าทำกูเหรอฮะ
สารเลว สอนไม่รู้จักจำแกพาน้องไปอยู่ในที่แบบนั้นได้ยังไงฮะ
แม่หนูไม่ได้ทำนะ
จะมาแก้ตัวเอง ฉันให้แกดูแลน้องแค่เนี้ยทำไมแกทำไม่ได้
พี่เข็มพี่ยอมรับผิดเถอะอย่าทำให้แม่โมโหไปมากกว่านี้เลย
พีทพี่จะไม่รับผิดแทนพีทอีกแล้วนะ
พี่จะโบยความผิดให้หนูเหรอผู้ชายคนนั้นก็แฟนพี่อะ
แฟน สัมสน ตัวแค่นี้อยากจะมีแฟน
แม่ แม่ไม่เคยฟังหนูเลยอะ แม่ฟังแต่พีท แม่รู้บ้างปะว่าแม่อะเป็นแม่ที่แย่มาก แค่ความเท่าเทียมอะแม่ยังมีให้ไม่ได้เลยไม่ว่าจะอะไรอะแม่ก็โอแต่พีท ถ้าแม่จะรักแค่พีทอะ แล้วจะทำให้หนูเกิดมาทำไม
ก็ถ้าฉันรู้ว่าโตมาแล้วแกจะเป็นแบบเนี้ยฉันเอาขี้เถ้ายัดปากแกมาตั้งแต่เด็กละอยู่ไปก็ลกโลกไร้ประโยชน์
งั้นหนูจะไม่อยู่ให้โลกหูโลกตาแม่อีกแล้ว
อ้าวไปเลยจะไปตายที่ไหนก็ไป พี่เข็มจะทำอะไรอ่ะ เข็ม ลงมาเดี๋ยวนี้นะ
ในเมื่อแม่ไม่ต้องการหนูแล้ว หนูก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม
เข็ม แกใจเย็นๆก่อนนะ มีอะไรค่อยๆคุยกัน
ท้องฟ้าวันนี้ใจร้ายจังเลยนะคะ ข้างล่างโหดร้ายขนาดนี้ แต่ท้องฟ้ายังจะสวยได้อีก
พี่พูดบ้าอะไรอ่ะ พี่ลงมาเถอะพี่เข็ม หนูยอมรับความผิดก็ได้อ่ะ แม่คะ หนูเป็นคนทำเอง หนูเป็นคนพาพี่เข็มไปเองอ่ะ
โตแล้วสินะ พี่ทนไม่ไหวแล้ว พี่เหนื่อย
พีท นี่แกหลอกแม่มาตลอดเลยเหรอ
หนูแค่กลัว ก็เลยทำแบบนั้นน่ะ หนูขอโทษ พี่เข็ม พี่ลงมาเถอะนะหนูขอร้อง
เข็ม แม่ขอโทษ เข็มลงมาเถอะนะลูก แม่รักลูกนะ
ตั้งแต่เล็กจนโต หนูก็เพิ่งได้ยินแม่บอกรักหนูก็วันสุดท้ายแล้ว หนูก็รักแม่นะคะ แต่มันสายไปแล้วจริงๆ